เครื่องรับสัญญาณ ไมค์นะครับ ไมค์ไร้สายนะครับเพื่อน เพื่อนครับ ในกรณีที่เพื่อนมีเครื่องรับแบบนี้นะ แกะเครื่องออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะ มีแบบนี้ มีแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอมีสายอากาศ เอ บี นะฮะ มี เอ บี แสดงที่หน้าจอนะครับ เพื่อนๆลองนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการรับโดยการปรับสายอากาศทั้งสองต้น ให้เป็นคนละทิศละทางคนละแนวทาง คนละแนวนะครับ ตัวหนึ่งอาจจะตั้งตรง ตัวหนึ่งอาจจะตั้งเฉียงไปนะครับเพื่อนครับ เพื่อเป็นการรับสัญญาณที่ครอบคลุมนะ คือ สายอากาศ A นี่ครับ สายอากาศ B นะครับ เขาใช้งาน ทั้ง A และ B ร่วมกันนะ อย่าง A เนี่ยมานี่นะฮะ A นี่ก็มานี่ด้วยนะครับ B เหมือนกันนะครับ B มานี่ B B ก็มานี่ด้วยนะครับเพื่อนครับ เครื่องรับสัญญาณเขาเนี่ยมีภาครับสองตัวนะครับ ภาครับสองเครื่องนะครับ ภาครับสองชุด ชุดไหนสัญญาณชัด เขาจะใช้ระบบโหวต เอาสัญญาณตัวที่ชัดที่สุดนะออกไปนะฮะ ออกไปใช้งานนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเปิดเครื่องแล้วเจอแบบนี้นะฮะ มี saw filter สองตัวนะฮะ แบบนี้นะครับ แต่ละข้างนะครับ หรือบางตัวก็ใช้ระบบที่มันเป็น balun เป็นขดขดลวดนะ เป็น splitter นะนะครับนะ ไอตัวนั้นนะนะ ก็คือสายอากาศ A ก็ใช้ทั้ง A และ B สายอากาศ B ก็ใช้ทั้ง B และ A นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การปรับสายอากาศทั้งสองตัว หากเราปรับสัญญาณไปคนละทิศทางนะครับ ก็จะรับสัญญาณได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับนะ ถ้าปรับไปทางเวอร์ทางแนวตั้งทางเดียวนะครับ อ่า ก็จะได้สัญญาณดีระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับไปสองทิศทางก็จะได้ครอบคลุมนะครับนะ ก็ลองดูนะเพื่อน ในส่วนของตัวไมลอยนะครับ สายอากาศเป็นแบบขดลวดนะครับ สายอากาศเขาจะแพร่กระจายคลื่นแบบหมุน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 วนแบบนี้นะ ก็คือไปทางไหนเขาจะหมุนวนแบบเนี้ย แต่ว่าสายอากาศตัวรับจะทำแบบหมุนวนแบบนั้นไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเป็นสายอากาศแบบไดโพล ข้างในนี้มันจะมี ถ้าเพื่อนแกะดูนะครับ จะเห็นเป็นสายอากาศไดโพลนะครับ บางรุ่นนะ บางรุ่นก็เป็นไดโพลชั้นหนึ่งแล้วก็ต่อ ต่อขึ้นไป เป็นสองชั้นก็มี แต่บางรุ่นนะครับ บาง บางรุ่นบางเสาก็จะเป็นไดโพลนะครับ แค่ไดโพลนะครับนะ เอาฉะนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ เวลาใช้งานเครื่องพวกนี้นะครับ ลองดูว่าเราปรับ สายอากาศไปคนละทิศทางนะครับ ไม่ให้เป็นในทิศทางเดียว แล้วถ้าเกิดว่ารับได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ตามที่ผมกล่าว เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะครับนะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ยบอกไปบ่ได้แล้วไอ้เสียงรอไปบ่ไหวแล้ว ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ